ขณะที่คลอดนั้นเกิดอากาศวิปริตมืดครึ้มไปทั่วทั้งเมือง ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีครอบครัวหนึ่ง สามีชื่อนายนันทา ภรรยาชื่อนางเหรา ตั้งบ้านเรือนอยู่ทางเหนือของกรุงศรีอยุธยา ทั้งสองครองรักกันมานาน แต่ก็ไม่มีทายาทที่จะสืบสกุล ทำให้ทั้งสองกลุ้มใจมาก วันหนึ่งจึงสร้างศาลเพียงตาขึ้นมา ซึ่งศาลเพียงตานี้หมายถึงศาลเทพารักษ์ที่ทำขึ้นชั่วคราว มีระดับเสมอในตา พร้อมทั้งเครื่องบวงสรวงสังเวยเทวดานั่นเองครับ แล้วทั้งสองจึงอธิษฐานจิตขอลูก ด้วยแรงอธิษฐานจิตนั้นทำให้พระอินทร์ทราบถึงความประสงค์ของทั้งสอง จึงมีเทวบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่งจุติลงไปเกิดในครรภ์ของนางเหราทันที คืนนั้นนางเหราฝันว่าได้ไปเที่ยวเล่นที่เขาพระสุเมนอันสูงใหญ่ นางยื่นมือไปจับยอดเขา แล้วขึ้นไปคว้าเอาพระจันทร์มากัดกิน เมื่อนางสะดุ้งตื่น นางก็เล่าความฝันนี้ให้สามีฟัง นายนันทาจึงบอกภรรยาว่าชรอยน้องจะมีบุตร จึงทำให้ฝันประหลาดเช่นนี้ ทั้งได้แนะนำให้นางเหราไปพบท่านสมภารให้ช่วยทำนายทายทักความฝันให้ รุ่งเช้า นางเหรารีบตรงไปที่กุฏิของท่านสมภารทันที พอไปถึงนางได้พบกับสามเณรรูปหนึ่ง ซึ่งได้บอกแก่นางว่า ท่านสมภารไม่อยู่ คงจะกลับมาในตอนสายๆ พร้อมกับถามนางว่า โยมมีธุระอะไรรีบด่วนกับท่านสมภารเหรอ นางตอบไปว่า ดิฉันเพียงแต่จะมาขอให้ท่านทำนายฝันให้สนอ